สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะมารีวิวจอของ huawei P10 นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คือจอที่เปลี่ยนไปนะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ นี่นะคะ แถมฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ขั้นแรกเราจะมาดูความสว่างของหน้าจอนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้ต่ำที่สุดกับสูงที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาดูที่ทัชสกรีนกันบ้างนะคะ ว่าทัชสกรีนเนี่ยเป็นยังไง สามารถทัชได้ทุกจุดไหม นี่นะคะ แล้วก็วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่มีเดพิเซลนะคะ ไม่มีเส้นนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเรามาดูที่สีจอกันบ้างนะคะ นี่นะคะสีจอ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หน้าจอลื่นไหลนะคะ ไม่มีกระตุกเลยนะคะ นี่นะคะ ดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ว่ามันมีก่อนหน้านี้เครื่องนึงเป็น